ผมนุ๊กธนดลครับผม
บายบายโลกครับ
พรุ่งนี้นะครับ สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองนะครับผมมาเจอกับนุ๊กปายนะครับได้ที่งานแมคโครวันโชห่วยไทยสู้ภัยเศรษฐกิจนะครับที่แมคโครขอนแก่นนะครับผมที่ถนนมิตรภาพ
ครับผม อ่าในงานมีกิจกรรมมากมายครับผมแล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยในงานนะครับผมแล้วเจอกันนะครับทุกคนนะครับที่แมคโค
อ่า ครับ อ่า แมคโคร
รวันโชห่วย
วันโชห่วยไทยสู้ภัยเศรษฐกิจ
สู้ภัยเศรษฐกิ จ
เดี๋ยวส่วนลิงก์เดี๋ยวนุกจะปักใต้โพสต์นี้นะครับผมก็มากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับ
ครับผม แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนเลยในวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ อ่า
ส
รอก่อนใช่ไหมคะอ่ะยังอยู่ขอเสียงให้กับนะคะคุณนุ๊กธนดลและก็
วัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องไฟไฟโอริโอของเราด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างน่ารักไหมคะ เออนั่นไง
น่ารักเกินปุยมุ้ย
ใช่ไหมเออน่ารักนะคะเนาะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาพบเจอกับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เออ ค่ะ
คือจริงๆรู้สึกดีมากที่ได้มามางานที่อยู่แถวระแวกบ้านตัวเองใกล้ๆเองนะ
อ่า
ใช่ไหม
นี่นี่นี่เดินออกไปสองก้าว
เอาบานตัวยิ่งใส่ก่อน
ผมนอนจะหนาผมจะบอกไปลงรถ
เอาเนาะ
ไม่ก็ก็ก็ดีใจแล้วก็
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จริงๆจริงๆมัน ไม่เคยชินเพราะว่าส่วนมากนุกกับปายจะออกงานช่วงประมาณสองทุ่ม
ค่ะ อื
สามทุ่มอะไรเงี้
ม
ตะวัน
ยจะจะแล้วก็
ค่ะ
ตกดิน
จะแสดงสดอย่างเดียวส่วนมากจะ
อ๋
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ได้มาแบบนี้มาแบบนี้ก็ดีใจมาก
อ ค่ะ ใช่ไหมคะ
ครับครั้งแรกเปิดซิงผมเลยครับมา
ว้า
ว้าว
ว
ไม่ใช่แค่ครั้งแรกเฉยๆแต่ว่าเป็นการเปิดซิงไปเลย
เปิดซิงไปเลย
นะคะโอเคนะคะพี่แอร์ขาเนาะนะคะนานๆทีเนี่ยเราได้มาเจอเจอค่ะกับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะทั้งคุณนุ๊กแล้วก็คุณปายแน่นอนค่ะพี่แอร์เรามีกิจกรรมมาฝากด้วยนะ
อ่ะ ค่ะ ใช่แล้วอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าเป็น
อ่านะคะ
Exclusive ใกล้ชิดแบบกระทบไหล่กันไปเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาต